ลาสูตรส่วนหมูมาละไส่แต่หมูเห็ดบเห็ดอย่างก็ได้ยูสอ่งอันไปยาคือจิดลูกซีนเนาะยันรี่เคยกินบะกลิ่นดิบได้ไดเขาเจ้าแบบให้ดูคนเดาก่อนอ่านหัวไว้แล้วมันคืออยังฮะมาบเป็นไงคันอันอันหัวดำๆมันไว้แล้วมันคืออย่งคืออย่างอันนี้คืออวัยวะส่วนใดโอ้ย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 คือตัวดวง สวัสดีกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนน้องวันนี้มาพบกับสองน้องพุทธศรเชียร์นล้วเ <c oughs> นาะเท่ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชซกก,กัดแซสคาเลื่อนกดกระดิ่งกริ๊งๆได้นะคะเนาะโดยวันนี้น้องกลับมากับน้องทัพทีมแล้วก็น้องแม็กกี้น้องแม็กกี้สกายเนาะ <c oughs> เออมื้อนี้เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนนั้นมากินตัวด้วงหรือว่ากินตัวหนอนนุ่มๆมานลเขาจะเอิ้นด้วงหนอนอย่างยองพ้าวยองพ้าวอ่ะเนาะ เนาะแล้วแล้วเป็นอย่างของคือมานี่เนาะเออคือเฮาสิมาเก็บอ่าใบกอกี้็ขี้หูดเออก็เดี๋ยวมาเชื่อวันพาวจับเป็ดเป็ดทับทิมคือมาหลายแท้บ่ฮู้บางเค่พ่อกะไปอันโพดเอาโพดเป็ดพ่อไล่ตัวเลยไก่กับเป็ดกับห่านเอาไปโพดแบบไหนเอาไปโพดแบบเอาไปฟีนแล้วก็ไปเชอวันนี้พ่อมาตึกต่าดูเรื่องดูเรื่องไป พาไปซ่องเอาไปขี้หูดในเด้อทัพพิมพู้ไปขี้หูดทัพพิมพู้ไปขี้หูดพฮ่งซ้ำเป็ดหานล่าอย่ายพี่น้องเิ้นไก่กะมีชมพู่เออถ้าพิมพ์ตัวไหนไก่ไก่ไอ้โจออกมาฝากนงานจะตัวยังไงเออยู่นะเห็นเม่ว่ามันมักตีมูบ่ มันมากกว่ามูตัวนั้นน่ะมันมากกว่าให้มูตีน่ะโดยเอาไปขี้หดไปสิละเออเดี๋ยวป้ากกกอยากปลับนิดนึงที่จริงบ้านเฟลิกก็มีเนาะแต่ว่ามันไปง่ายพอดบุไปเนาะหมักไหกี้มาอย่างงา้ใครเคยมีประสบการณ์ตอนอย่างน้อยเคยถึงหานลาเนี่ยบเคยเคยจะถึงตอนใหญ่บุ๊งว่าไปอย่างห้านมันคือหมักลายซึ่งมันกระเลนสาดอย่างเฮายานมันกับว่าเขาใจที่สัน เดี๋ยวพาน้องกี้มาเก็บใบขี้หูดไปทอดส่มาน้ำเตี้อันนี้มันขาดหน้าบ่เรือมันจะไหนมันคือไม่เหี่ยวไม่แห้งใช่ไ่มบคอยสวดซื่นเมื้อหนกินเก่งเนาะไหมบอโนค่ะเอิ้นไผ่แล้วไผ่บ่เยนี่เห็นโน่เห็นโนหนึ่งสองโน่สามโน่เลย นอเลี้ยงน้องบุบุญยังไงมีแต่นอเลี้ยงนอมีแต่นอเลี้ยงายรโออแม่ละลาสูตรส่วนมูมาละไซต์แต่มูเห็ดเบอรเฮ็ดยังก็ได้ยูส่งอันไปไปไปนี้เฮาสิไปหาตัวด้วงเผาเฮากันเนาะอย่ามือใส่น้องทับชิมทอดด้วงเผาให้กิน ไกลแลนกำลังตอกไข่อยู่เลยเ้วมันหาเลยก็ได้ได้ ดวงเฮียแล้วก็นี่ได้มาทำไมได้ร้ายร้อเออมึงกับมาเซสิงโตมาปะกี้กันหน่อยเนี่ยออนตัวนี้ก็คือที่ว่าไปเดตมาเมื่อกี้นี่เนาะเขาก็เอามาล้างเรียบร้อยแล้วแล้วนี่ก็คือตัวนอนตัวนอนเนาะ โตใหญ่เลยนี่อันนี้ทางบ้านไอ่เอิญมาตัวใหญงเนาะอันนี้ก็ไปซื้อกะมูงมาเนาะเครื่องโลทุกคน30มสิพันกีบเดือประมาณ100บาทเกือบ100เนาะธรรมดาก็สามสิบห้านั่งรถให้เดือะสามสิบอะไรเดือะมันเป็นสไตล์นะแทบชิมค่อยกินบอแต่เยลลี่ค่อยกินบอกินดิบได้ไดเขาเจ้าแบบให้ทุกคนเดาก่อนว่าอันหัวไว้แล้วมันคือยังฮะ เมื่อกี้ว่าไมดูงกินให้ทุกคนคิดว่าคันอัดอัดหัวดำๆมันไว้แล้วมันคืออีอย่างคืออีอย่างอะไรคืออวัยวะส่วนใดโอ้ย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 คือตัวดวงอ๋อเฮียจิ๋วคือตัวดวงคะเล่เนาะนุ่มว่คือนุ่มแน่เนาะนุ่มเด้ออ่ะเนาะอ่ะเชื่อเชื่นหรอเน่ะเนาะบารนี้เฮาก็สิมาปุ๋งเนาะปุ๋งเพื่อเอาไปทอดกะชิ่ไส้เต็เกลือกับไปหงัวก่อนเนาะ ่อกนะสเมีอะไรน้องคือจวะอ่ามันกระจายบุคกระจายบุคเปนงนัวเอาไว้ก่อนเป่งนัวเสียวไว้หย <c oughs> ุหยองวะคล้ายๆเป็นท็อปปิ้ง <c oughs> ท็อปปิ้ง <c oughs> ท็อปปิ้ง <c oughs> แล้วกันยกยงแบบนี้ยกแบบนี้คนๆผู้จักคนๆบอขยบขยับขยำ <c oughs> ขยำ <c oughs> ใส่เลยบ<ม>อกเอาไว้ควยกัได้<ม>อันนี้ก็บบุ้หูได้เพราะว่าสลายเคยได้แบบกินตอนมันสุกแล้วนะไขแ่ดดแดงมาบันทึกทุกคนเขาเสีย<ะ>ไปทอดจ้ะเนาะถ้าพิมพ์ที่ทอดหรือใส่เอ็กกี้ทอดถ้าพิมพ์เดี๋ยวับพิมเป็นแม่ครัวกอให้ให้ถับพิมทอด,ทอ,อ,ทอ,ดอ่ะวถ้าพิม,มลองทอดเดิม ม,นนมันกระเด็นใจมันทีำมาเป็นผู้สวยนะเฮาสิบุเฮ็ดเนี่ยเออถ้ากินนะกะทะรักพอวันตั้ตจะมามันกระไซแทดไซว่าแล้วนะไม่น่าวม่ได้ใจโอ้ยอุกใจดีคับนี่คุณพุ้นตอนไปท่าเทียบเขาก็บบ่าสิแหละเอาลุงตัวนึงก่อนเบิรงน้ำมันมันฮ้อนเราเอาลงตัวนึก <laughs> <laughs> งก่อนล,อล,นลิลินน ตัวโยนใช่เห็นไหมเมนบอกอร่อยเอา,าจะย่านเนาะพี่น้องทางบ้านผู้เดเคยกินเนี่ยทุกคนสดดว,วงแบบนี้เดี๋ยวเราแบ่งแจกเลยนฝนะน้องบอกเนี่ยว่าฝนจะสีโต,ต๊ะตอนนี้หน้นามันก็นตกตนกกนมันไม่เหนีมันสีบนแตกเหรอรู้สึกว่ามันละพงพง,ง,งละ ปกใกล้ๆไม่เห็นมันแตกสีชมพูเฮ้ยนะผ่อ,อนตรงใส่ทามพีมาแล้วไปโซ่โฮไหมเปลี่ยนเชฟแล้วหันหน้ามาสิากล้องว่าแม่เบิร์ว่าต่อมันแอนพงแล้วว่าไม่ดู <c oughs> ต่อมันพงแล้วมันคือเนี่ย ไส่อุ้ยเต็มเลยความตะดเซฟแหงนะ้ำหมาจุดน้ำลายย้อยเมื่อกี้นี่นะเล้าไปแฮะเล้าไปใส่เบิรงนเขากำเออซีโต้โตสุกันที่บ่อมัน,นมกรอบไดลย้ากี่น้ำลายย้อยฮิลลีความแซบเนาะหมาจุดน้ำลายย้อยคือเอาอขนาดหมายังพอนิสิบได้นี่ ส่นใหล่อนนี้อบ้านราอยตลาดบุคยหญิม่นบ่อบุนอเคยเจน้ยงก่อดูตองฮะอันนั้เขาเอ้ยอย่างรถดด้วนดวงตองเหรอเออตัวดวงอยี่ตองเป็นยาวๆในน้อยเด้จจอยยาวๆอันนั้นมันไ่ได้อยู่ตองมันอยู่ไม่ไผ่จีบอกขณะเลี้ยงเสรไม้ไผแล้วเดี๋ยวีนตะกี้จเห็นจะเหยื่อไปตองใบตบตองมันห่อๆเข้ากัแปไม่แปลว่ามีอย่างตววงนะคะ แต่ว่าเคยกินตัวยูใบตองมันเป็นอีกตัวหนึ่งได้ไนะเป็นตัวแบบนี้จะตัวน้อยจิ๋วเออตัวนี้น้อยขาวๆตัวนึงแบบขาวๆจึงอ,อ่อ,อนๆกินได้เ็ดกินทำการทรายฝนฝนเริ่มยิบหยับหยิบยับ,บเป็นหยับว้าเป็นหยังอุ้ยน้ำเต้โอ้น้ำมันจี้เอุ้ยหักเราเคยจืดเรา แล้วมันมันน้ำจีนออกขึ้นเปนเหนียวเลย,เยจีนออกจากหม้อเลยเมื่อกีน้นี่นะเขาชีหัวเลยว่ามันสุกแล้วหรอือยังจังหวะเด้อพูดแต่ว่าอันนี้เขาต้องแบบทอดใหม้มันกรอบๆปะจังเดียวเขาต้องเพชรไฟแห,ง,แหงบอกแต่ว่าเขาใช้เตาถ่านคุมไฟไม่ได้ เอาไม้สอีกอะไอาต้องสุ่มไฟยำคือ <Yeah. S 1> จิดล,ลูกซีนเนาะ <laughs> พปรงสามต่อพันหน <laughs> ึ่งสกิลการทอดเนาะ นี่จต๊กไส้คือพัดดอกเลยแ, <c oughs> แลต่่น้าใช่ก็มาดอกอีกอ๋อเียบร้อยแล้วเนาะดิฉันจะมาตักขึ้นเดี๋ยวบอกว่าบอกเอาก็ชีทอดใส่ใบเตยนนะ้มันจะได้แบบวินหอมๆคือตอนนี้เขานั่นกกงดูเขาก็มีความคิว่าเออหอมเลยคือแบบซื่อ,อุดดเอยนะ คิดขายหรอดสิ่งไอาหารจะขาย,ายขายไปคนปาดาอาถอดมากคือเปล่งเงี้ยละจองเดี๋ยวเอาขึ้นมาแล้วไม่พี่เอลคือเปล่งเงี้ะจ้าอัานนี้ก็คือทอดเรียบร้อยแล้ดเดวเนาะจะว่าอ่ามันคือเปล่งเงี้ซิวะ่ะอ่าหลังจากที่เราทอดเร่วๆเนาะเขาก็สีมาหอยด้วยคโันโ,นโอเนาะเท่านี้เปเป็นคนหอยบ่อยเลย้น้าะหอย มีดเนาะคือซีเมนไอ้น้องนี่แหละขอไปเลยอยากซื้อขนมมาเกาะอีไปไหมไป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 อย่าดีไปบ๊ายบายเอ่ะก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งนะคะจะซื้อมาต้อื่นเออเด้อกินคืออีล่ากินเท่าแหละเด้อบาย ไปซื้อขนมไปรถบายจ่าบายบายอันเลิศขนาดเนาะชิลเล่กน้อยทุกคนเลยขนมของโปรเนาะอันเบกกี้จา๋ามาเบิ้งซอยน้องเนยพอ,อ,อยแล้วว่างขนมพอแล้วอ่ะพี่ๆทางบ้านคะทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้คะไม่ไม่มีคำแนะนำบอกน้องพีดด้ติสอนเนี่ยเดอ้อเออเนาะเคยไปกินอยู่า้านหรือว่าไปกินอยู่เพิ่์สไอ้หักนะมันจะเป็ี่นตัวแบบพอง,พง แล้วแบบกรอบๆเนาะกี้เนาะแล้วแบบเขามาทอดเองเลยมันคือเฮวแทรล่ะเฮวขึ้นนมเหมือนไม่ตู้เลยเนาะหรือว่าเขาเขาเห็ุไฟบูถึกอะมันต้องไฟแข็งหรือไฟคอยทุกบทพิสูจน์เนาะอุ้สาแบบตื่นเต้นว่าเุ้ยสิเป็นคือเขาเคยกินนะนะแต่กับโบเป็นซจ้ากระโบเป็นยังเนาะพี่น้องเอ้ยมามาพอกินได้อยู่เดี๋ยวมาซิมรสชาติกัน อ่ะินสนละกินยาดนีมันดีคือในโตมันนาะมันมันจะมีแบบอันขาวๆมาันนะทุกคนนี่นะเขาจะเอิ้นมาอย่างเนื้อมันบอสหรือว่าไข่มันมันเอีอยงมันดีน้ำมันเหร เออทีมมันเต้นเหน้าตับตับอันนั้นมันหมูอันนี้เขาจะบอกว่าเป็นโปรตีนสูงเลยแหละพวกหนอนพวกด้วงอย่างสินะหหัวมันกินบ่ได้ไมมนบ่เห็นหัะทิมบบเน่ใจคือนกันแต่ว่าส่วนตัวแล้วยานมาแม็ก,กิมมีมาซิมมาแล้วที่นอกมาป่ามาซิมมาซิม เดี๋ยวเลือกเอาตัวทีจำข้อน้องซิปเป็นยังไงบ้างบ้กหัวออกกอบเราแทะหัวไม่ละกอบกอบเต็มหัวเนาะที่ยังกินหัวมันก็ได้เลยได้ปะซอบเดี๋ยวหัวมันกอบ มันอยากจางๆหน่อยนึงเนาะต้องตัวเราเขานอนอยู่แก้มเดี๋ยวก่อนแต่อีตนเนาะบอกไปนอนพูดอ้ยคนกินนอนครับพี่น้องกรอบขนาดเลยหัวมันโอเคอยู่วันนี้ว่เคาจได้แซ่บเนาะอ่ะจะว่าหนเขานอนอีกแล้วกันอ่าอ่ะเดี๋พี่น้องทางบ้านเด้อผู้ใดสิมากันฮิวเบียร์มานำน้องมากินแก้มเนาะของแก้มมีแล้ว อ้อของเกมอันนี้ออกน้ำกลับมาน้ำก้อนกันยังขาดอยู่ <laughs> อเอกอาจากหัวจะกรอบแล้วยังเหลือใบอันนี้ที่กรอบเราด้ดวงเดียว,วดูด้วงเดียวอ่ะนุ่มมากเลย <laughs> น้องผู้ใดมีเคล็ดลับดีๆเนาะจืดดวงอันนี้เห็นมันแบบแซ่บๆกรอบๆเนาะคอมเมนต์มาบอกน้องเนาะน้องอยากมูเล่เกิดเพระว่า อยากกิ่นน้องก็หาซื้อบูได้เนาะตัวที่ว่าเขาจะทอดแซ่บๆเนาะเพราะว่าตลาดตะลี่ปิดนะพี่น้องเอ้ยตัวน,นี้มัทอดกินเองหัวมีข้นนะบอเป็นหน้าหน้าของเต่าดวงอย่ามองซสิส <laughs> อ่าทุกนตัวนี้น้องต้องขอตัวไปแล้วเดอ้อคำถามว่าบูมากินน่ะไปก่อนได้นี่เนี่ยก่อนจะไปเนาะถ้าถามว่ามาก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดสับสไคร้์กดคอมเมนต์กดเป็นกาลังใจให้น้องนี่เด้อรนะ้องแล้วก็ขอเขาเออขอขอบใจที่บ้าเป็นกาลังใจให้น้องตลอดมาตอนนี้ต้องข้ตอร์ไปแล้วเด้อแล้วเมื่อหน้าจะกินอย่างอีกหรือว่าจะยังไม่รู้ใดอย่าลืมทันที่ตามได้บ๊ายบาย